สวัสดีจ้าเพื่อนๆค่ะ พี่น้องสุผู้สุคน ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเหนือใต้อีสาน มื้อนี้ยามมื้อแลงก็อยู่เทิงถนนคือเก่า 5-6 โมงแล้วก็อยู่เทิงถนนคือเก่าค่ะ สองข้างทางเนาะ ชีวิตอยู่กับถนนเนาะค่ะ ว่าสิไลฟ์สดให้เบิ่งธรรมชาติสวยๆ งามๆ กะเน็ต อินเทอร์เน็ตบ่พอค่ะเพื่อนๆค่ะ จึงได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง แล้วก็บ่ทันได้ไปหาผู้ใดหลายคนอยู่ ก็ไปอยู่ค่ะ เน็ตบ่เสถียรค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็ยามมื้อแลงโพเพโพเพแล้ว โพเพแล้วยังบ่ฮอดบ้านอยู่ 5 โมงกว่าๆ แล้วจ้า บ่ทันได้ฮอดบ้านอยู่ นกขมิ้นเหลืองอ่อน ค่ำแล้วจะนอนที่ไหน พัดว่า เนาะค่ะเนาะ ก็ไปเรื่อยๆ ชีวิตหาอยู่หากิน ชีวิตหาอยู่หากิน ยายเอริส พาม่วนพาแซ่บเนาะค่ะเนาะ พาม่วน พาไปเที่ยวเรื่อยๆ แต่ละมื้อแต่ละมื้อ แต่มื้อนี้ก็สองข้างทางกับธรรมชาติ โพเพโพเพ ยามมื้อแลง คนก็พากันกลับบ้าน นกกาก็เข้ารัง นกกาก็เข้ารังเนาะค่ะ กลับบ้าน ต่างคนต่างกลับบ้าน บ้านคือวิมานของเรา ลูกไปโรงเรียน แม่ไปทำงาน พ่อไปทำงาน ยามมื้อแลงก็มาเจอกันอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ บ้านเป็นสถาบันครอบครัวที่อบอุ่นที่สุด ยายเอริสนี่ล่ะค่ะ ก็ใกล้สิฮอดบ้านแล้ว อีก 80 กิโลพุ้นล่ะค่ะ จั่งสิฮอดบ้านยายเอริส ประมาณทุ่มกว่าพุ้นล่ะค่ะ จั่งสิฮอดบ้านยายเอริส ค่ะ เพื่อนๆค่ะ ยายเอริสก็นั่นล่ะ มาทักทายเพื่อนๆ พากันกินข้าวกับหยังน้อ ยายเอริสก็สิบ่พ้นบะหมี่ข้างทางพุ้นล่ะค่ะ พู้นสิไปซื้อบะหมี่ อาหารจานเดียวจานด่วนแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้ออื่นก็สิได้ไปนครพนมอีกค่ะ มื้ออื่นก็สิได้ไปนครพนมอีก มื้อนี้ก็ฟ้าวกลับบ้าน ฮอดบ้านก็ประมาณทุ่มกว่า 2 ทุ่ม ก็จะเป็นอาหารจานเดียว ฟ้าวกินฟ้าวแล้วฟ้าวนอน ยามมื้อเช้าก็สิได้ฟ้าวตื่น ออกหาอยู่หากินต่อเนาะค่ะ บรรยากาศยามมื้อแลงก็สวยๆ ค่ะ เบิ่งเมฆเบิ่งหมอกคือเก่า อันนี้ช่วง 5 โมง 40 นาทีจ้า สวัสดีจ้า